ถวายบังคมพระพุทธเจ้าค่ะ
อ้าว
บัดนี้มีพระราชสารจากเมือง พระพุทธเจ้าค่ะ
ใจความว่า
แข่งขันมวยปล้ำชิงเมืองพระเจ้าค่ะ
ท้าแข่งขันมวยปล้ำชิงเมือง
ตัวอะไรเนี่ย
ตัวอะไรเนี่ยนี่ควายไม่ใช่คน
เฮ้ย เฮ้ยคนไม่ใช่ควาย โอ้ย น้องขายอะไรจ๊ะ
ขายถั่วต้มจ้ะ
โอ้ยเสียงก็เพราะ อยากจะหา
เฮ้ย
อะไร เฮ้ย
ตัวอะไรเนี่ย
เฮ้ย โอ้โห เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห
นี่ตัวอะไรเนี่ย
เนี่ยเด็กทารกเพิ่งคลอดได้ไม่กี่วันเอง
ฮะเด็กนรก
เด็กทารก
นั่นไงว่าแล้วนี่หรือคนเนี่ย
โอ้โห
แล้วเป็นเด็กตัวใหญ่ขนาดแล้วพ่อแม่มันไปไปไหนอ่ะ
พ่อมันอ่ะซ้อมมวยอยู่นู่น พ่อของมันอ่ะที่จะเป็นคู่ชกกับยูไง
ฮะ โอ้ พ่อเด็กคนเนี่ยเป็นนักมวย ซ้อมฝั่งนู้นชกมวยที่จะชกกับผมไงที่จะชกกัน ลูกมันเหรอเออ ลูกมันตัวใหญ่ขนาดนี้ แล้วถ้าเป็นพ่อมันตัวใหญ่ๆขนาดไหน โอ้ไม่ไหวแล้วอยู่ไม่ได้แล้ว ไปแล้ว
ไอ้ลูกโอ้ย
เยี่ยมมากเลยดิ้งตอง